สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official ครับพี่น้องวันนี้มาหอดจอดถึงแล้วครับ นี่ครับ วันนี้มีงานยกช่อฟ้านะครับ วัดเงียงก็คือสำโรงบ่ หรือวัดสมหงวัดสำโรงนี่นะครับ นะครับ วัดสำโรงนะครับ วัดสำโรงบ้านสมหงครับพี่น้อง นี่นะสถานที่ตั้งเวทีครับ ถึงแล้วครับ งานนี้ ก็ถือว่าแคบครับ เอามาเสร็จแล้วครับ บรรยากาศครับ นี่งานยกช่อฟ้านะครับ นี่ครับ ช่อฟ้าศาลาการประเรียนนะครับ ตั้งพี่น้องมาทำบุญครับตั้ง หลังแรกเข้ามาทำบุญครับพี่น้อง โอ้หมากหมดนี่แล้ว มีการใช้ดาวความครับพี่น้อง ของรางวัลมากมายนะครับ เพิ่มพี่น้องเพื่อจะได้รางวัลใหญ่ป่ะครับมีรางวัลใหญ่มาซอกุ๊กไปแล้วครับ200ไม่ได้แต่มาม่านะครับ โอ้พัดลมเต็มเลยครับ ออกหมดบ่ครับนี่รางวัลออกหมดบ่นี่ ฮะ ออกหมดยืนบ่ ใส่หมดไป
มันมีซ้ำกันหมด
<laughs> ใส่หมดแล้วบ่
นั่นพัดลมไปถอยเอาไปบอกคนว่าข่อยเอาแต่น้ำอัดลมกับมาม่า ข่อยก็เลยได้แต่น้ำอัดลมกับมาม่าของไงข่อยบ่เอา ย่างดี
อยากออกเอาใส่ตัว นะครับพี่น้อง บรรยากาศสอยดาวครับ
ครับจะไปเบิ่งหมอลำเดี๋ยวไปไว้ไสล่ะฮะนี่
อยากออกเอาใส่
เอาใส่แล้วครับเอาใส่แล้วบ่ทันออกอยู่นี่
แม่นบ่
เดียวนึง
แม่นบ่
เมื่อวานนี่ออก30กว่าโตครับ มื้อนี้ก็สิ พร้อมที่สิออกอีกแล้ว
สิเขียนว่าพัดลมเลยบ่
พัดลมครับมีเบอร์ด้วย
ว่าสิเขียนพัดลมเบอร์นั้นเบอร์นี้เห็นบ่ครับ อันนี้เอาหยังนี่เอาพัดลมบ่นี่
หนูเอาน้ำโค้กดีกว่า
<laughs> เอามาม่าไปกินน้ำเนาะ
คงจะบ่พลาด
อยากได้เชียร์ผมแล้วก็อยากได้
เพิ่นได้ไปแล้วว่างหนึงหัน
บ่ครับ
ไปผู้ที่โชค
เนี่ยอยากได้เชียร์ผมแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเชียร์ ไปปูนอน เบอร์ละ20บ่ครับ
แม่นครับ
20 บาทบ่ได้ติ
อันก็สิพอได้อยู่ครับ
เด้อ
กันต่อกันก็ได้อยู่ครับ
นี่ครับพี่น้อง ของรางวัลมากมายเลยครับ ออกทุกชิ้นนะครับ
มีทุกชิ้นครับ มีรางวัลทุกชิ้น
เอาให้ยังไงนี่นะแม่รางวัลไง ให้หน่อยเดี๋ยวรางวัลหน่อยดิให้ไงเดี๋ยวรางวัลไง
นั่นได้หมอนไปนอน
มามาอีก
นั่น
หมอนสองหมอนสอง
ว้ายคือหมันเถอะ
น้ำอารมณ์หนึ่งขวด
เอา กินต้มมะม่าแล้วก็นอนนอนในน้ำอารมณ์พอ <laughs> พอดีครบเสร็จเลย กินต้มมะม่าแล้วกินน้ำแล้วก็นอน
มันลงครับ
บรรยากาศ มือแรงเขาดีคือคืนกว่านี้ครับ คิดว่าครับ เบิ่งนะ ติดมือบ่ พี่น้องสิได้รางวัลใหญ่บ่ครับ จักละนั่น คุณ
13
โอ้
4 จ้าใส่เลย
เอา เที่ยวดวงบ้างครับพี่น้องจัก หารเศร้าติไม่ว่าเกาะ
500 ครับ500
เตี้ย เอาคือว่ามีเงินลอยมาเนี่ย
อันละอันบ่
ตาย
อ่ะจ้า20 บาทอันหนึง
ประกาศเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง มี
ถ้าคนหนูเล่น
สาว
เอา
สาดพับ
ใส่
สุด
สาด
พัดลมอ่ะ
สวยสุดไทยเป็นเลยกับดอกไม้
พับ นั่นออกแล้วเห็นปะ
นี่ยังอ่ะ
ให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่มา
สาดพับ
ลมมาแล้วลมมาแล้วพี่น้องลมมาแล้วครับ
ร่วม ในงาน
อัดล
นี่ครับลมมาแล้วครับ
ม
สไล
ยกช่อฟ้า
ลมมาแล้วครับ
มา
อ้าวน้ำมาลมมามันพัดลม
อุโบสถ หรือว่าพระวิหาร
ไม่
ฮะ
เมื่อกี้ก็เป็นการสวด
เออดี
นะ
บวชชีพราหมณ์
เอา
สวดสะเดาะเคราะห์
เห็นแต่ลมลมหนึ่งว่ามันพัดลมพี่น้องมาได้ครับได้แต่น้ำมาลมครับ
พ่อแม่พี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกล ได้ มาร่วม
ที่ออกลมมากกว่าหมูเลย
หมอลำพอดีไว้เมียเอ้ยบาทเนี่ย
หรือว่าอบอุ่น
ว่าไม่ได้พัดลมไหม
ในวัดสะโพก
เมียนของว่าได้พัดลมเหมือนกัน
ก็คิดว่า
ลมพนาน้ำมาลมพนะ
พัดลมมาดาพัดลมมาดาโอ้
สายบุญ ที่มาร่วมในงานเมื่อคืนนั่นแหละครับวันนี้
เอาพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุก
กับมี สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่
กำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง
บ้านใกล้บ้านไกลก็คงจะเดินทางเข้ามาร่วมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
บรรยากาศในสอยดาวนะครับ
เพื่อสมทบ สร้าง ศาลาหรือว่าพระวิหารของวัดสะโพกก็เรียนเชิญที่จะมาทำบุญทำทานผู้อยากเก็บภาพเก็บ
เอานี่ครับพี่น้องนี่เอาเงิน 100ครับ
ส่วนที่ต่างๆ ก็ให้พวกเขาได้เก็บภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เห็นบุญน้ำเบิร์นครับ เดี๋ยวเด้อท่านเห็นอยู่เอาไปก่อน
แต่เมื่อนั้นยกช่อฟ้าก็คงที่โดนๆยังมี
เอาได้ครับพี่น้อง
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นบุญเป็นกุศลใน พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
บรรยากาศ
ก็ได้มาร่วม
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับเนาะ
น้ำกันหรือว่าญาติ บ้านใกล้กินติดกัน
กดแล้วกดไลค์กดแชร์
ที่ได้ยินข่าวยินข่าวก็
กด subscribe ให้กำลังใจกันครับพี่น้อง
ขอขอบคุณหลายๆเป็นบุญเป็นกุศล
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ